สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอจซีคือเก่าคือเดิมนะนเนาะวันนี้ก็มาพบพ่อสองแม่น้องเติบแนตะ่ตอนนี้กันยังอยู่เพื่อนอค่ะพ่ออยู่ใครพี่น้องเลยทางสาวพ่อเพิ่งจะกำลังย่างออกกำลังกายหพี่น้องเลยเป็นนอนทั้งเติบเลยลุกไปย่างบ้านเนี่ยจากเป็นเพราะว่านี่การพาเพิ่อนไปหาหมอมนี่งห้ามมาถามกันเลยเนาะบ้าไป กินยาตัวนี้แล้วเป็นได้ไหลายรอบเลพี่น้องเลยเพราะว่าพอดีคนหมอคนจัดยามาใหา้ไม่ไวท้อ,ทองใสเโโออง่เราเลยมันดีขึ้นอยู่บ่เราเห็พี่น้องเลยเดี๋ยวเราไปถามกันได้เนาะนี่แหละุณนางวนใส่หัวข้อของเราเลย,งงง <c ười> ลเ,เ,ยเราอยากทราบว่าวไห้พี่น้องไอ้คิดถ่านลดเนาะมือมือโตเนาะ สบัยดีอสบายดีเอลกับพ่อแม่พี่น้องคนมักถาเอ้ยป้งเงียมเลยคือบอกว่าไข่แพ้อาสันขายาบวกเฮ้ยดกไขโอ้ยู่ในใจนี่ตกใจสบายดีลูกสบายดีโอ้ยอยู่นอกหวยไม่ได้ไงจ้าให้ตกใจเนเน่ตกใจ ขี่ว่าถอหัวแล่าเหรอดีแต่หมูสูงเนาะโอ้ดีแต่ยังหน่อยอยู่สั่นเยอะน่ากินหอดรถดาวแล้เหอผ้าาเ้าผาขี้รถแล้ววะัตงแต่เื้อห่้นขี่ได้ว่าสามเทือเลยหาเือเทือแม่เอาแม่เอี่มนเนาะแพงอยู่เนาะน่ขี่รถเก่าอัั้นันใหม่แพงไว อเอาไว้ง่ายว่าเอาจนคันเก่าจนล่มจนป่วยเพื่อนๆอย่าจะได้ขีดคันใหม่ใช่เป็นได้ได้บัตรนี่บอกไป FC เอฟซีเนาะว่าไปกินยาต,ตัวนี้มาเป็นได้ไรด้แล้วตีเฮาไปหาหมอวันใช่เลยกินยาตัวนี้มาขายมันเท่ามันใส่กาดนอนพลิกไล่อย่างนี้นอนพลิกไล่นอนพลิกแช่งไรเนี่ยพลิกขางเลยทั้างหน้าขานี่ก็ได้สบายอยู่งในก้อนนั้น คอนชิโนนคลิกแค่แค่ได้บีบเนาะได้บีบเอาบีบขั้นลงจาก่อนยังคอยไม่ใส่มอนแต่ตอนนี้นะบ่าได้บีบแล้ว,เ,วเนาะโอ้ตอนนี้บีบพริกไปไรพริกมากก็เห็นแบบใบไวก็ได้เนาะได้คือเห็นพริกพลิกกลบไปมมมปั๊บมาอยู่ใช่ไหมคือสีขึ้นได้อยู่ยาที่นีนมันจะถือเนี่ยเขาใส่กันยุบลงแน่สีเบาลงแน่ไขเลยละไขแน่เนะาะการจะเศร้าเลยละ ไอ้แก่ใช่ไหมมันตาเลินนี่ยมีหลายทางไปแล้วเนาะอือตาเนาะเพลินเนาะเดี๋ยวเศร้าอะไรไอ้ทางหลังนั่นก็ท่าหวานไผ่ใส่ไหมพี่อนเนาะคนบางย่านเนี่ยไผ่เนี่ยท่าใสียบก็ได้สูงนั่นเป็นไหนบ่คอยเต่งวานนั่นเนาะกลับ่ได้บ่ได้บ่ได้แทงตะกี้มันแทงใช่ปะเป็นมักในนั้นเนาะ มาทำเป็นฮาติแบนแท่งป๊าบนะเท่งติงคือเวลาเ้าลูกแดีมันแทงงต้นตีคือมีคนแท่งมาชีเอแทงนี่จะมาหาตัวนี้นะโมเมนตได้แบบว่าอันเฉ็นตึงธรรมดาโมเมนต์เนาะอันนีอือกระชอพี่ไปได้เลยใช้ป๊าบพี่ป๊าบพี่เลก็แทถชาตัวนี้นะมันย่งงามนะ เจ็บอยู่หางเบาแห้งแล้วก็ปวดเจ็บอยู่หามบ่แห้งเบาลงเนาะมันเบาคอยลงอะไรนะเนม้าตัวเปลี่ยนเธเนาะขอบตาคือดำถ้าขอบตานนอนเลิกแจ้งเลยบ่นอนเลิกหมูหนึ่งมาหมูมาดิ่งน้ำหัวกะนอนเสาามูหนึ่งพเป็นนอนก็ได้เนาะให้คนหนึ่งนั่งน้ำซะมันนอนมารับนไงนอนในหน้หมูก็ะเบาอยู่บ่นั่างกาหมูนั่งนอนจิตนั่นเนาะ หชอว่ะนั่นเนาะมูมาเดินน้ำตัวสินอนปะมันกับโมแม่นเนาะมูมาดินน้ำตัวินอนปะมูนเพื่อเพื่อเบ่อเาเบาเลยมันกลงูน้ว่าน้ไดนั่งค่ะนั่งนนูเนี่ยะมูขาใจเนมางคนป่วยอยากนอนจะนอนมารลบใครเอกหน้าตากระแลงว่าได้ไหมพี่น้องไงทำมาทองระยานมัแล้กัสิบบค่อยเดืองทางทาพอละถ้าเพิ่เจ็บฉีดเดืองเนาะกั่นใจพี่เนาะมันกันเจ็บ กั้นเจ็บเด้วยลุกไปห้องกับกันนะ้นลุกไปก็ไม่น่าจะลุกไปชื่อเนาะงลุกไปก็เจ็ดทรมานเนาะเจ็ดทรมานแบบมันห,น,น,น,<า>หนืลแบบแบบคือมีน่าแท้งอ่ะนะอันนี้จะลุกๆไปเรืกก่อยๆเอาไงคืออันเ้าเสียบหนังโมนะฉีดไอ,อ้ใส่โมแล้วเนาะเออคือมีไม้แหลมเสียบไว้เสียบหรอแต่เราไปเราไงจัะเอาหันใจนี่มันเชื่อกับ เออไหลขึ้นได้วยสิไหลขึ้นไปด้วยเพื่อบั้นเป็นบั้บ่เป็นกัดขึ้นมาแล้วเป็นเป็นมาเป็นเป็นเสร็จแล้วใครใครตัวเก่ารู้จะจะไปเด้อลูกก็ให้เตอนั่นเพิ่งเลยลูกเห็นะมันไหลได้ดูกไหมโอ้เจ้าดื้อบอกเลยจ้ะจะไปเด้อเด้อในหิงตู้มีเพิ่งเลยลูกเจ็บขึ้นยังนี เออจจะไปได้ลูกเพิ่งได้น่ะเพิ่งมาจำพันศาอยู่หันด้ยกันเลยเขากเห็งาตีจื๊ดจมันไงซ้ออจิจ้าสไปเลยจะไปมม่วเลยจิ๋จ้าเลยคนนกเคนออเห็นห้างแตนมาเอออห้งเต้นห้งเตนหัวเลย เบเพิ่งห่เ,เพียงห้างเพิ่งเพิ่งมาจ 1, าับพันษาอยู่ห่างเราแน่นอ่ะออกกําลังกายแล้วว่ะปันชิไปนอนแป็ดอยู่กับเมื่อยแล้วว,ว่ะมาคอยดีคอยเศร้าขื่นหันแล้วว่ะเนอะผวกใช่น่ะอ๋อวยมันลมนงมันป่องกันบ่

นี่แน่นี่ยนะนี่แน่ชิคีโตเลยนะประตูขี้เถือนี่แน่นี่นะนี่แตู้ยืมได้ลดอ่ะแนนไปแน่สามคนเล้น้องแนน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 เนเเนเเนเนนน เวมนแว่นๆวๆนแว้แว่นว้นๆวๆนแว่นแวนวนแว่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 นนี้นคือฉีดดมฉ่้ดุมฉ่เอือู้แล้วหลุดิ้นอือหลุดจนร่มอลุดจนหร่มแต่ว่างอะว้างขับเอกไปท้างลอกหลดเนวางตีงอนร้บเอาขี่อวไปก็ตีงอนแล้วได้หน่ ไปสีดากาึดากๆในวัลแล้วตอนคำมืดเลยรัดตีอร่เสมอเลยนใว่าจิตาจอดทายังเมลซุกแรกกันซุกแรกก็ซื้อแพ่งไรกันตาได้เจ้าของเล้วคือเห็นขทาาเลยคือเห็นจับได้เลยนะจับได้คนนึงเบียดนะ เขาบอกว่าแบบออกมีเบียดน,นะมาเห็ุเล่าเ่าบมอคอยคักบไดบาชาัเดเจนบาดัยนะเออเขาจับได้เด็กคนหนึ่งเขาชอบข่าวบอกว่าเห็ุเบียดเหตุงานว่าอันนี้เรื่องเบียดขา่าวเบียดงานข่าวคือชอกรถนักรถแม่ไผยแม่ว่าใน,นเฟสิ่นโฟสต้องในคลิปในเฟสดูเลย่นจับกูโจรได้คนนักรถแม่นี่รถประตูนี่กระว่างนี่ ปะไว้ข้างนอกกับวันไหนปะไบข้างในไบข้างในก็ต้องล็อกอย่างดีเอ้ยอันตรา,ายไม่กุญแจโอ้ยกุญแจบวะหรอกไม่มกุญแจเพคนก้าไปไล่ชิ้นเมืออม่อน่ะโจ้นเห็นป่ะหรอันจังวิธีได้แบบได้โจ้ทำงูยูคทำที่งูเหยียบเขาไปใส่แล้วก,กะจุงก้าไปเอาไปแล,ล้วก,กะแม่เรียกงานเขาคือหาชอกรถบ้านแม่แม่กะบ้าตัวไรกะ เอถึงเป้าหม้แล้วก็สเียเอาอยู่หันลแม่แม่แม่ข้าไปข้าไปบ่พาน้องไปซือให้น้เองไปคนเียวแล้วก็สิมีโจนจับจิ้งอยไปอ้มีหันแล้วไปขายแม่จับจิ้งอยไปขายหมูไปทามนอกมูทามเนี่ยหนีท่านบอกว่นนี้ท่านหนีท่านอค่ะแม่น้อไมิชัยมิชัยะ หลักกันง่ายๆเสมอเลยผูหาเงินเพื่อสิได้แต่ละคันีนหาเงินสบายแน่เสมอเลยอหลักไปกับพดป้ายปพดยางออกไปกับพส่ชีโห่เนาะรถมันคือรถนะละผหา่ไดัผัวหาก็ใช่ะนางเซตน้ำตาเชื่อนด้ผัวหากันเลยจับอททันเลย cô hà gặp anh đấy kiếm ngân chưa may à thằng nói thay phụ tử song nói như bằng tôi nhịn phu mỏng non tôi nhịn này kẹt đấy mỏng non tôi nhịn mà vật kia non sai đấy nó nắng kapin kong tù sài đen nga. Hoặc tù nhìn nôn hữu nhìn ma. Ho hoặc hong ku nhìn này hong nhìn <laughs> tù nhìn nôn hữu. A hoa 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 phần bảo, bảo bảo nên tụi giữ bộ mẹ đấy, tụng tụi nhíng lắm. Khả vào bảo bảo há tụi sai, cứ tụi sai. Khả Chi há tụi nhìn cứ tụi nhìn đấy. này, yeah, là <cười> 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 okay là đi đi này, bạn tha, này bạn tha này, này thằng cái nhàn cái đinh hỏng thang cái แม่ขอบคุณตัวยิงตัวซ้ายทางเคยเม่น้องเซื้อกับมุ้งลังเรียบร้อยเรียบร้อยเลยแต่กระสีฮักในอยู่แล้วกันเลยอนะูออ้หูเนาะแมนไอตู้เย็นนี่โู้โหแต่ว่ามันผลมันถึกอยู่แล้วแต่กะมันมันบริขาวข้างในกระซีเป็นังเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเซตปากมาเห็นเอาแต่ว่ามันพังเบอด์ถ่าแรกเมื่อวานแล้วใช่เลได้แห้งบ่้องันตำไหมอ่ะที่ตำไหมแล้วันตำไม่ค่อยแรงก็ได้กินเนี่ยมันมีไผ่เลยปะเห็นว่าหน่วยไผ่แล้วมัน ถัวแเนี่ยมันเดืองคือเห็นปะอันนั้นจะพายาไอหวานไผ่ใส่พี่น้องไยหวานไผ่นี่ก็รักษาเส็จคือกันไผ่ลกไผ่ลกไผ่โลกไลกไลกไผ่โลกไผ่ลกไ่ลกไลกไผ่โลกไผ่ลกไ่โลกไผ่โลกไผ่โลกไผ่ลกไ่โลกไผ่โลกไ่กไผ่โกไผ่กไ่โกไป่โกไ่โกไ่โกไลกไผ่โกไป่โกไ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 ่ พูคายนอกผลผลยี like ok. to to right ่นอกผลพูดนอกผลดุนอกนลดุละพานอกไปคายในดุผลนอกูมติดคอที่เนี่น่นดุนี่แวดุมไปไนบ้าอยู่มองมองเชิงรลงมานเออนั่นแแท้นั่ะ มันใชมักตึงและกระจองเสียทองแต่ว่าตอนนี้ทองยานแล้วพอหันใจมอนสะดวกแล้วให้พี่น้องถือว่ายาถึอเนาะถือว่าถือกําลุกให้พี่น้องมามาห้องเมย์ไม่ได้ห้องเมย์แล้วพี่น้องห้องมามาเศร้าแน่เนาะใช้สิบวันเศร้าความเถิงเลยดิเอาโคชีพเดุก กยงานไปเลยเนาะค้ายๆคือยาในต้านเชืออะไรบ้างถ้าใส่อ่อนได้กับโมลุ่งไข่ใส่ตัวเก้สุดแล้วม <ș AS ata> <โ>ันก็ลุ่งยาพะน้ามันหายเวลากินเวลาเป็นไข่ คล้ายๆเพื่อนก็นบอกโย่ว่าเวลามีไข่จะกินแต่แต่ไม่เย็นหรอฮะแต่ไม่เย็บบนเหรอินหรออันบอกข้างเดียว,วางเดียวนี่แช้ทองเนี่ยต้องช่วงนะอะไรก่ช่วงหามาังท้องนะ คเิเป็นไปได้คืออันห้าเสียไม้ม่ปะเสียบไม้แต่ท่องขึ้นมาพี่นะเพียดเรียบเทียเวลาคนเจ็บมานล้วเียหมอนนะลูกเนอะเสียบม้ตเสียหมอนเฉยละครเสียโน้ตเสียหมอนโเมื่อคืนนี่ว่าวันนามาเมื่คืนนี่เอ๊ะปะเห็ดลูกดงเห้ปะเพื่นบอกเห็กดงงนย่ถูลูกดง คืนมีเเนมืคืนเลยอือเมื่อคืนนี้ป่ามานอนทับพ่อให้ไปนอนเยกเี้ดวเตู้ตู้ตู้ลตู้่ยเลตเอาาบอกคนยู่มาเลิกแทะผ่านลเทอมาส่งวะคิจะจักบ่ ก็มาพอดีมากันอนเลยเด้เหมือนกมาวเนเน่มาทีนี่เนเน่นอนนันนอนนาเนเน่ก็นอนพอดีทำเลยมาแดงเด้เฉลี่ยมาแดงนีได้เฉลี่ยเ้ยทาง้องทรายไยพี่้องนองทรายประตู นอนทรายแม่ตุ้เราเห็นกล่องละกุมเลยไปไหนได้แมพี่น้องไอ้พูดบุคคลอยากเข้ากล่องเชิญเลยป่ะโอเคฉันนอนไม่น้องเนาะถามอาการท่านสาวพ่อกะถือว่ายาตัวนี้ถือว่าถึกเนาะแต่ว่ากินลงไปแล้วมันย่านเน้าให้พี่น้องไอ้พลิดไปผิดมาแม่นเบิ่งชินาละก็เริ่มแรงมากน่ะหน้าบวเรืองตาแล้วเจ็บหน้าตาแล้วชีเรืองให้พี่น้องไอ้ กานเก็บเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียวกันที่ขอลากกันเด้อให้พี่น้องขอบ,บุนขอบ,ขอบคุณนทุกแม่พี่น้องเอสซีคือเก่าขัดเดือบเนาะที่เข้ามาติดตามได้ฮับสมซองแม่น้องเปียวได้หายกำลังใจทั้งครอบครัวทั้งพ่อตู้แล้วก็ทั้งแม่น้องเปียวเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้เก่าเข้ามาสบายดี